บทที่หก เอวัมเม เอกัง สมยัง ภควา พาราณสียัง วิหรติ อิสิปติปตเน มิคายมิคะทาเย ตัลละโข ภควา ปัจจวัคคีเย ภิกโข อามันเตติ เทวเม ภิกขเว อันตา ปภชิเตนะ สเสตพายโย จัญญา กาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม ปุถุชชนิโก อริยโย อนัตถสัญหิโต โยจายัง อัฏฐ อัตตกิล มัฏฐานุโยโค ทุกโข อนาริโย อนัสสะอนัตถสัญหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิยา ปฏิปทา ตตาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพายะ สังวัตติ กตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตตาคเตนะ อภิสัมพุทธา จัก จักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพายะ สังวัตติ อมะเววะ อริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะทิทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อายังโขสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตตาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขะจักขุกรณี ญาณกรณี อุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพายะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามรณัมปิ ทุกขัง โสกปริเทวทุกขโมมนัส สุปาสาติทุกขา อัปปิเยหิ สัมปโยโคทุกโข ปิเยหิ วิปโยโคทุกโข ยัมปิฉังนะลภติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะ ปัญจุปานา ปัญจุปาทา นักขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเวทุกข สมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกา นันทิราคหสตาตันละ ตัลลา ภินันทิสี เสยทีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะ อเสส วิราคะนิโรโธจาโค ปฏินิสสัคโคมุตติอนาลโย อิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธ คา มินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโย อัฏฐังคิโกมัคโคเสยทีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขัง อริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขัง อริยสัจจัง ปริยัญเยยันติเมภิกขเวปุพเพ อนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงสุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติ เมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขังทุกขสมุทโยอริยสัจจังเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพ พันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังทุกสมุ ทุกขสมุทโย อริยสัจจัง ปหินันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนุสสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจติกันติเมภิกขเวปุพเพอนันุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันุส สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนุมุสสตุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรโธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตัพพันเม ภิกขเวปุพเพอนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุง อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนุสสตุเตธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวัมเม ภิกขเมสุ ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปลังวัฏถังทวาการังยาถภูตังยาตทัสสนังนะ สุวิสุทธังอโหสิเนวะตาวหังภิกขเวสวะ เกโลเกสามาละเกสพัมมะเก สัสสพัมมานิยาปชาปชายะสมสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาโพธิง อภิสัมพุทธปัจจายสิงยโตจะ โขเม ภิกขเวเอมสุสตูอริยสัจเจสุเอวันติปริวัฏถังทวาสาการัง ยวาภูตังญาณทัสสนัง สุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเว สเทวเกโลเกสามะละเกสพัมมะเกสัสสมพัมมนิยาปชายะสเทวมนุสสายะอนุตตรังสัมมาโพธิงสัมมาพุทโธสัมมาปัญจาสิงญานันจะปนะเมทัสสนังอุทปาทิอกุมปาเมวิมุตติอายมันติมาชาติ นัตถิทานะปนัพพโวติ อิทธมะ โวจะภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจะปนะ เวยากรณัสสมิง พัญญมาเน อายัสมะโตโกธัญญัสสะวชิ วิรัชชังวีตมะลัง ธัมมจักขุงอุทิปาทิ ยังกินจิ สมุทธัมมัง สัพพันตังนิโรธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุส สาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปะตะเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปวัตติยัง สมณเณ พราหมะเนนะ วาเว วาเทนะ วามาเรนะ วา พราหมุนา วา เกนะจิ วา โลกัมสติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหา ราธิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตาวติงเทวา สัตตมนุสสาเวสุง ตาวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวายามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตุสิตาเทวา สัตตมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา นิมมารตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมารตินังเทวา สุทธัง สุตวา ปะระนิมมิตวสัตวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปะระมิตเวสวัตตีนัง เทวา สัทธัง สุตวา พรหมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราสียัง อิสิปตเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติวัตติยัง สมเนนะ พราหมเนนะ วาเนเทวะ วามาเรนะ วา พรัมมุนา เกจิ วาโลกัสมิติ อหิตะเตนะ ขะเนนะ เตนะมะมุหุต เตนะ ยาวะพรัหมโลกา สัทโธ อัพภุคัจฉติ อายัญจะ ทัสหสัสสีโลกธาตุ สังกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวทิ อัปปมาโน จะโอลาโล โอสาโสโลเก ปาตุระโหสิ อติกัมเมวะเวเทวานัง เทวานุภาวัง อัตโข ภควา อุทานัง อุทาเนสิ อัญญาสิวัตโพ โกฏัญโญ อัญญาสิตวะ โพโกฏัญโญติ อิติหิหัง อายัสมโต โกฏัญ ญัสสะ อัญญาโกฏัญโญ เตวะนามัง อโหสิติ